สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Turbo Trends วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Kubota นั่นคือ Kubota MU ห้าห้าศูนย์สอง สี่ ดับเบิลยู ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนกำลังจับตามองเพราะนี่คือหนึ่งในแทรกเตอร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับการทำงานเกษตรยุคใหม่อย่างแท้จริง ทั้งในเรื่องของพละกำลังความทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ถ้าเราพูดถึงชื่อ Kubota เชื่อว่าชาวนาไทยและเกษตรกรส่วนใหญ่ต้องคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเพราะ Kubota ถือเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับวงการเกษตรไทยมานาน มีชื่อเสียงด้านความแข็งแรงและการใช้งานที่ตอบโจทย์เกษตรกรรมทุกรูปแบบ สำหรับรุ่น เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์สอง สี่ ดับเบิลยู ดี นี้ก็นับว่าเป็นการยกระดับใหม่ที่น่าประทับใจมาก เริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์ภายนอก Kubota MU ห้าห้าศูนย์สอง สี่ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมกับโครงสร้างที่แข็งแรงทนทาน ดีไซน์ใหม่ที่ดุดันแต่ทันสมัยสีส้มอันเป็นเอกลักษณ์ของ Kubota ถูกทำให้ดูเงางามมากขึ้นมีเส้นสายบนตัวรถที่ชัดเจนให้ความรู้สึกมั่นคงและทรงพลัง ขนาดตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้เหมาะสมทั้งการใช้งานในพื้นที่กว้างและพื้นที่แคบ สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพไร่นาไทยได้เป็นอย่างดี ถัดมาที่หัวใจหลักของแทรกเตอร์รุ่นนี้ก็คือเครื่องยนต์ Kubota MU ห้าห้าศูนย์สอง สี่ ดับเบิลยู ดี ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่มีกำลังสูงถึง ห้าสิบห้า แรงม้าระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี หรือขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทำให้เครื่องมีแรงดึงมหาศาลสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินแข็งพื้นโคลนหรือพื้นที่ที่มีความลาดชันก็ตาม ระบบเกียร์ที่ถูกปรับให้เข้าเกียร์ได้ง่าย ราบรื่นและแม่นยำช่วยให้ผู้ใช้งานทำงานได้สะดวกและลดความเหนื่อยล้า อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญคือระบบไฮดรอลิกของ Kubota MU ห้าห้าศูนย์สอง สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ถูกพัฒนาให้มีแรงยกสูงและทำงานได้เสถียรรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายไม่ว่าจะเป็นผานไถเครื่องพรวนเครื่องหยอดเมล็ดหรืออุปกรณ์เกษตรอื่นๆเกษตรกรสามารถใช้งานได้ครบจบในคันเดียวตอบโจทย์การทำงานแบบหลากหลายโดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องมือบ่อยๆ ในส่วนของห้องคนขับ Kubota MU ห้าห้าศูนย์สอง สี่ ดับเบิลยู ดี ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความสบายและการควบคุมที่ง่ายแผงควบคุมต่างๆจัดวางอย่างลงตัวมีเกจวัดค่าที่ชัดเจนสามารถมองเห็นและตรวจสอบสถานะของเครื่องได้ทันทีพวงมาลัยหมุนได้อย่างนุ่มนวลเบาะนั่งถูกดีไซน์ใหม่ให้รองรับสรีระลดอาการปวดเมื่อยเมื่อต้องทำงานนานๆการสั่นสะเทือนถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัดช่วยให้ผู้ขับทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเกินไป สิ่งที่ Kubota ให้ความสำคัญมากคือความทนทานและการบำรุงรักษาที่ง่าย เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์สอง สี่ ดับเบิลยู ดี ใช้วัสดุที่แข็งแรงทนต่อการใช้งานหนักการออกแบบเครื่องยนต์และระบบต่างๆถูกทำมาให้เข้าถึงง่ายทำให้เกษตรกรสามารถดูแลเครื่องเองได้ในเบื้องต้นโดยไม่ต้องพึ่งช่างตลอดเวลา อะไหล่ของ Kubota ก็หาง่ายและศูนย์บริการมีอยู่ทั่วประเทศจึงมั่นใจได้ว่าการใช้งานจะไม่มีปัญหาตามมาในระยะยาว อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้ใช้เชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ลดการสิ้นเปลืองทำให้เกษตรกรประหยัดต้นทุนไปได้มากในแต่ละฤดูกาล และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย หลายคนอาจสงสัยว่าแทรกเตอร์รุ่นนี้เหมาะกับใครบ้าง คำตอบคือเหมาะสำหรับเกษตรกรทุกรายที่ต้องการแทรกเตอร์ที่แข็งแรง ใช้งานได้รอบด้านไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนเตรียมดิน หรือแม้แต่การขนส่งสินค้าในไร่ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์สอง สี่ ดับเบิลยู ดี ตอบโจทย์ได้ทั้งหมดยิ่งสำหรับไร่ขนาดกลางถึงใหญ่รุ่นนี้ถือว่าลงตัวมากเพราะมีพละกำลังเพียงพอที่จะทำงานต่อเนื่องในพื้นที่กว้างได้สบาย หากเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนๆจะเห็นได้ว่า Kubota ได้ปรับปรุงหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นแรงม้าการยกของระบบไฮดรอลิกการออกแบบที่เอื้อต่อผู้ขับขี่ และระบบขับเคลื่อนที่ทำงานได้ดีขึ้นทำให้ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์สอง สี่ ดับเบิลยู ดี เป็นรุ่นที่สมบูรณ์และทันสมัยกว่าเดิมอย่างชัดเจน นอกจากนั้น Kubota ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยด้วย เช่นระบบเบรกที่ทำงานได้แม่นยำในทุกสภาพพื้นดิน ระบบไฟส่องสว่างที่ครอบคลุมช่วยให้ทำงานในเวลากลางคืนได้สะดวก และโครงสร้างตัวรถที่แข็งแรงช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกษตรกรใช้งานได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น เมื่อรวมทุกจุดเด่นทั้งหมดแล้ว Kubota MU ห้าห้าศูนย์สอง สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบหก ก็คือแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องพลังงาน ความทนทานความสะดวกสบายและการประหยัดเชื้อเพลิงเหมาะสมที่จะเป็นเพื่อนคู่ใจของเกษตรกรยุคใหม่ ที่ต้องการเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูงและช่วยเพิ่มผลผลิตได้จริง สำหรับใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ใหม่เพื่อการลงทุน เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์สอง สี่ ดับเบิลยู ดี ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก เพราะไม่เพียงแต่ใช้งานได้ครอบคลุม แต่ยังมาพร้อมกับความคุ้มค่าที่จะช่วยให้เกษตรกรทำงานได้ง่ายขึ้น ลดเวลาลดแรงงานและเพิ่มกำไรได้อย่างแท้จริง และนี่ก็คือการรีวิว Kubota MU ห้าห้าศูนย์สอง สี่ ดับเบิลยู ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จากช่อง Turbo Trend หากใครสนใจอยากดูการทำงานจริง หรือเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆ อย่าลืมติดตามช่องของเราไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรที่น่าสนใจ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ